ชีวิตล่าสุดพระเอกดังหลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อชื่อดังที่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามมากมายสำหรับเขตธาราเขต ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวได้หมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้วผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระเต็มที่ ก่อนหน้านี้หนุ่มเขตก็ได้เปิดใจผ่านทางรายการคุณแซบโชว์หลังเป็นอิสระได้ผุดเอาชีพใหม่ ขายต้นไม้ทำรายได้หลักแสนหลังจากที่ไม่มีรายได้ แต่ก็มีแต่รายจ่ายช่วงหยุดงานโควิด-19 แพร่ระบาดหนัก โควิดรอบ2กับธุรกิจที่มาแรงขายอะไร ขายต้นไม้ครับ ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเขตชอบต้นไม้อยู่แล้ว เมื่อก่อนก็ซื้อเล่นๆ ซื้อต้นไม้มาประดับบ้าน เพราะด้วยความที่เขตเป็นคนต่างจังหวัด เรามากรุงเทพเราก็ได้ซื้อบ้านไว้เป็นทาวน์โฮม เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรากลับไปที่บ้านที่ชัยนาท เราจะเห็นต้นไม้ที่คุณตาคุณยายเขาปลูก บ้านนอกเราจะเห็นพื้นที่สีเขียว แต่พอเรามากรุงเทพเราจะเห็นเป็นทาวน์โฮม เราก็เลยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เราดีไหม ทำงานเหนื่อยๆมาจะได้เห็นอะไรที่มันสบายตา ก็เลยซื้อเล็กๆน้อยๆ ตอนนั้นก็เริ่มจากยางอินเดีย ตอนนั้นเริ่มตั้งแต่มันยังไม่เป็นกระแสหรือเปล่า ใช่ครับ ตอนนี้ก็ยังราคาไม่สูง พอมาปีนี้เหมือนเราซื้อเพิ่มมากขึ้น ความที่เราอยู่บ้านมากขึ้น ซื้อไปซื้อมามันก็เริ่มเยอะ ถ้าเราลองขายจะเป็นแบบไหนดีก็เลยลองโพสต์ขายเล่นๆดูครับ ต้นแรกได้กำไรมา 2,500 เรามาถูกทางแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นเราลองซื้ออย่างอื่นมาไหม ก็ลองซื้อมาขายไปหลายๆต้น ช่วงที่ทำมันเฮ้ยมันได้ มันมีความรายได้เข้ามาตลอด เพราะว่าช่วงที่หยุดโควิดไปมันมีแต่รายจ่าย เราก็จ่ายช่องทางขายต้นไม้มีกล้วยไม้บ้าง เราเอามาชำเองลงปลูกกระถางเองด้วยไหม ใช่ครับ ตอนแรกเขตซื้อมาขายไปค่อนข้างเยอะ คอสมันเลยสูง เราก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราชำเองมันจะประหยัดมหาศาลมากๆ ก็เลยอดทนนิดนึง ยอมซื้อเข้ามาแล้วตัดขาย ตอนนี้ทุกต้นของผมคืนทุนหมดแล้วครับ เหมือนเราซื้อมา 15,000 บาท เราตัดเลยเราได้ 5 ต้น เราขายต้นต่ำๆต้นละ 4,000 มันก็เกินทุนแล้ว แล้วอันไหนที่เป็นแสน คือกล้วยตานีด่างครับ ยอดที่เขตขายสูงสุดคือ 100,000 บาทเลย ทำไมราคามันพุ่งขนาดนั้น มันเป็นช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้เขายังเล่นกันอยู่นะครับ พวกกล้วย แต่มันก็เป็นไม้กระแสด้วยประดับระดับหนึ่ง